ครูคะ วันเนี้ย เพื่อนหนูมันชวนกินชานมไข่มุกหนูบอกหนูไม่กินลดความอ้วนอยู่มันบอกว่าหนูเป็นคนมีกรรมค่ะมันบอกคนลดความอ้วนเป็นคนมีกรรมมาอดกินของอร่อยค่ะแล้วมันบอกว่าทำไปเลยนะ IF เดี๋ยวก็โยโย่อะ หนูทำไงดีคะครูหนูไม่อยากทำแล้วหนูกลัวโยโย่หนูไม่อยากเป็นคนมีกรรมค่ะ
น้ำหนักเป็นคนมีกรรม จริงบางส่วนนะคุณผู้ชมเพราะว่าคำว่ากรรมแปลว่าการกระทำ ซึ่งก็ต้องมาดูอีกว่า มันคือกรรมดีหรือกรรมไม่ดีนะถ้าทำกรรมไม่ดีผลออกมาก็คือไม่ดี แต่สำหรับออสการ์ในความเห็นส่วนตัวมีความรู้สึกว่าคนที่มาลดหุ่นเนี่ยเป็นคนที่มีกรรมดีเพราะว่าเป็นคนที่เริ่มที่จะ ตกตะกอนได้แล้วว่าถึงเวลาแล้วนะที่เราจะต้องหันมาดูแลเอาใจใส่ตัวเอง รักคนอื่นมาเยอะแยะโอเครักพ่อรักแม่รักแฟนรักเพื่อน รักลูกน้องรักเจ้านาย ให้ความสำคัญกับคนรอบข้างมาเยอะแล้ว เอาล่ะถึงเวลาแล้วที่ ฉัน จะลุกขึ้นมา ดูแลตัวเองด้วยการ ปรับเปลี่ยนอาหารการกิน ที่มันดีต่อสุขภาพ ของอร่อยๆของมันของหวานของทอดน้ำหวานน้ำอัดลมชานมไข่มุก พวกนี้ก็กินได้ แต่ไม่ใช่สิ่งที่แนะนำให้กินทุกวัน เพราะฉะนั้นถามว่าคนลดหุ่น คือคนมีกรรมไหมก็จะบอกเลยว่าเป็นคนที่มีกรรมดีเพราะผลมันจะดีเพราะบั้นปลายของชีวิตเนี่ยไม่ต้องขนเงินมหาศาลที่หามาทั้งชีวิตไปให้หมอ แล้วเวลาในบั้นปลายชีวิตเนี่ยก็จะแข็งแรงขึ้น เพราะไขมันที่เยอะๆหนาๆเป็นรากฐานของโรคต่างๆค่ะ ที่ถามมาว่าทำ IF แล้วโยโย่จริงไหมอ่ะเดี๋ยวตอบพร้อมกันเลยเผื่อใครยังไม่รู้จักกันเราชื่อออสการ์นะคะสอนลดหุ่นด้วย IF นะเน้นให้ปรับการกินและปรับไลฟ์สไตล์องค์รวมเพื่อความผอมสุขภาพดีอย่างยั่งยืนค่ะ การลดน้ำหนัก ทุกแบบบนโลกใบนี้นะคะรวมถึงการทำ IF ด้วยเนี่ย จะมีข้อดี และจะมีข้อจำกัดอยู่ เพราะฉะนั้นคำแนะนำจากออสการ์ก็คือ ใครก็ตามที่จะลดหุ่นไม่ว่าจะด้วยวิธีอะไรรวมถึง IF ควรที่จะศึกษาอย่างละเอียดก่อนว่ามันทำอะไรกับร่างกายเราถ้าทำถูกวิธีจะได้อะไร ถ้าเราทำผิดวิธีจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเรานะคะ IF ไม่ได้มีดีแค่การลดไขมันสะสมแล้วทำให้เราหุ่นลีนขึ้นได้อย่างเดียวยังมีประโยชน์ในเรื่องของสุขภาพอีกหลายอย่างนะคะอันนี้มีงานวิจัยรองรับไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ด้านการลดระดับอินซูลินลดระดับน้ำตาลในเลือดลดคอเลสเตอรอลลดความเสี่ยงการเป็นเบาหวานความดันหัวใจมะเร็งบางชนิด แล้วถ้าใครทำ IF ตั้งแต่ 18/6 ขึ้นไปนะคะ ก็จะได้ในส่วนของ autophagy คือการรีไซเคิลเซลล์ในร่างกายเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้า fast ชั่วโมงสูงสูงขึ้นอีกสักหน่อยก็การรีไซเคิลเซลล์หรือ autophagy เนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้า fast ตั้งแต่ 20 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย 20/4 เนี่ยนะคะ คุณผู้ชมก็ได้ในเรื่องของการ rejuvenate ชะลอวัย และที่ต่างประเทศนะคะก็มีงานวิจัยแล้วนะคะ จะช่วยเพิ่มสเต็มเซลล์ได้ โอ้ดีไหมคะคุณผู้ชมเนี่ยประโยชน์มากมายค่ะ แต่ประโยชน์ทั้งหมดจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อคุณทำ IF ถูกวิธี ปรับไลฟ์สไตล์การกิน ปรับไลฟ์สไตล์องค์รวม เพราะในการลดหุ่นด้วย IF เนี่ยเป็นวิธีค่อนข้างธรรมชาตินะคะ ประโยชน์ที่บอกทั้งหมดเนี่ยต้องออกกำลังกายแบบ High Intensity Interval Training นะถึงจะได้ แต่อันนี้คือแค่จำกัดช่วงเวลากินเท่านั้น เราได้ประโยชน์มหาศาลขนาดนี้ แน่นอนคุณต้องมีอะไรมาแลก คุณจะกินทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วทำ IF เพื่อให้ได้ประโยชน์ทั้งหมดรวมถึงการลดไขมันอะบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้ จะลดหุ่นสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นการนอน การกิน การดื่มน้ำ การขยับร่างกาย อารมณ์ความรู้สึกระดับความเครียด ทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับฮอร์โมน ถ้าคุณผู้ชม balance ฮอร์โมนได้ด้วยการปรับไลฟ์สไตล์องค์รวมตามแนวทางของช่อง Life GO LEAN เนี่ย โอ้ยคุณผู้ชมคะยังไงก็ลงค่ะ แล้วเราได้ IF เนี่ยมาเป็นเครื่องมือทรงพลังนะ มาช่วยเร่งสลายไขมัน ในช่วงที่เรางดกินอาหาร มื้อใดมื้อหนึ่งอีกนะนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมออสการ์ถึงผอมลงมาได้แบบไม่โยโย่ มีใครอยากรู้บ้างไหมคะว่าทำ IF แบบไหน แล้วเสี่ยงที่จะเกิดสภาวะโยโย่ตอนท้าย ถ้ามีคนอยากรู้ช่วยพิมพ์สั้นๆว่าอยากรู้ค่ะ
Oh my gosh ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ครูได้เปิดโลกทัศน์ให้หนูและปรับ mindset ให้หนู หนูเชื่อแล้วค่ะว่าแค่ปรับ mindset นิดเดียวครูค่ะชีวิตเปลี่ยนเลย โอเค ต่อไปนี้ถ้ามีใครมาบอกหนูว่าหนูคือคนมีกรรม อดกินนู่นกินนี่หนูจะตอบกลับไปเลยค่ะว่า ฉันคือคนที่รักและดูแลตัวเอง คนที่ดูแลตัวเองมีเสน่ห์จะตาย
คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด subscribe ออสการ์ในช่อง Life GO LEAN ด้วยค่ะ